แกจะใส่อันนั้นเลยเหรอ
เออเออ ก็ยัง แล้วใส่นี้ก่อน
เฮ้ยยงต้องใส่น้ำแข็ง
เออตา
เอ
ก่อน
อ
ต้องใส่น้ำแข็งเลยไง
ใส่อันนี้ก่อน
ไม่เราจะไม่ทำเหมือนใครทุกคนอย่าตื่น
เอาเอาทำ
เอา
เต้นของเจอ่ะเราไม่ได้กินเอง
เอาทำ
ของเจเขาบอกว่าเป็นของเจนะ
ของเจนะ
อืมไปแล้วไม่เจ็บก่อนเพื่อน
นี่ ของเจจะไม่เหมือนคนอื่นนะนี่เราตั้งใจทำมากจริง
ถ่ายแบบไม่มองกล้องด้วยนะจ๊ะ
เน้นปริมาณเจหิว
ใส่แบบใส่น้ำเยอะๆน้ำเยอะ
เจหิวเจหิว
เดี๋ยวหวานเดี๋ยวหวานเดี๋ยวหวาน
ต่อไปเราก็ใส่นี่อีกชั้นหนึ่ง
ๆไม่ได้นี่
แดงไปหมดแล้วของเจ
น้ำแข็งน้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็ง พี่ทำ เฮ้ยอยาก แล้วสวยอ่ะไม่เห็นเหมือนแฟนคนอื่น
เหมือนอยู่เรือเพลง
มีแค่เราแต่ให้ไปกับเขาสักที เศร้าอ่ะเพลง
ได้ยัง
ดราม่า
เสร็จยัง
ยังใกล้แล้วใกล้แล้ว
เร็วๆ โยงเป็นนาทีแล้วเด้
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวอัพโหลดช้า
เดี๋ยวใส่
สีเขียวกับแดงผสมกัน สวยมากใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เป็นสีม่วงอ่ะ อย่าสวยงามมาก ต่อไปเสร็จแล้วอย่างสุดท้ายใส่นมข้นเจ้
ใส่นมใส่นมเราดีกว่าแซ่บกว่า
ใส่นม งั้นไม่ใส่แล้วเจบอกไม่กิน
ติดใจก็ได้เป็นเมนู
เย่ ต่อไปช้อน
คนนู้นไม่ค่อยสนใจใครเนาะ
เสร็จแล้ว
เย้ ถ่ายด้วยเจียนเร็ว
ไป